วันนี้จับไม่ได้ไม่เลิกนะ เข้าที่ระวังอ่าเร็วกล้าเร็วกล้า โอ้ดูดิพี่ยังไม่ลุกมาเลยดูดิ ดูดิพี่ยังไม่ลุกมาเลยอะ ไรวะ ไปไปลุกไปไปไปเอาให้พี่ให้ตายให้มันเนี่ย พี่ต้องตายให้ได้ เออโอเค มากล้ามาลุกมาเร็วกล้าเร็ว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  กลับมายิ้มสิ โอ้ย โอ้โห ว่าพอดีเดี๋ยวกลับมาทางนี้ กลับมาทางนี้ รีเวิร์ด เออ ได้สามรอบ